ข้อหารือการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างอาคารฌาปนสถาน หรือเมรุเผาศพนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นข้อหารือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ได้หารือไปยังคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ ทีนี้ในประเด็นข้อหารือเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเขาตอบประเด็นนี้อย่างไรนะครับ ซึ่งคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสาม ทับ ห้า แปดเก้าสอง ลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ในประเด็นข้อหารือเนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ได้แจ้งว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเนี่ย เขาได้เตรียมดำเนินโครงการที่บรรจุเอาไว้ในแผนพัฒนา หกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้า เพิ่มเติมฉบับที่ หก ในด้านของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แผนงานการศึกษาวัฒนธรรมและนันทนาการ แล้วก็เตรียมดำเนินโครงการที่บรรจุในข้อบัญญัติงบประมาณปี หกสี่ แผนงานการศาสนา วัฒนธรรมและนันทนาการในงบลงทุน หมวดค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ประเภทค่าก่อสร้างสิ่งสิ่งสาธารณูปการ โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือโครงการก่อสร้าง อาคารฌาปนสถานหรือเมรุเผาศพ ระบบน้ำมันที่ประชาชนใช้ร่วมกันในสุสาน ที่นาบ่อนาบ่อใต้หมู่ที่แปดตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองลำปางเนี่ยนะครับ ในวงเงินงบประมาณ สามล้านบาท โดยคณะกรรมการกำหนดราคากลางเนี่ยได้คำนวณ ค่างานก่อสร้างอาคารฌาปนสถานแบบเตาเดียวเนี่ย หนึ่งหลังเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ และก็กำหนดเป็นค่างานครุภัณฑ์จัดซื้อประเภทเตาเผาศพลดมลพิษ เป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ รวมราคากลางของโครงการตามแบบสรุปราคากลางงานก่อสร้าง เป็นเงินจำนวน สามล้าน สองหมื่นสามพันแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ นี่เป็นโครงการที่หนึ่ง สองเนี่ยโครงการก่อสร้างสาธารณประโยชน์ที่ใช้ร่วมกันหรือเมรุเผาศพเนี่ยนะครับ บ้านทุ่งกล้วยหมู่สิบสอง งบงบประมาณ สองล้านห้าแสนบาท คณะกรรมการกำหนดราคากลางได้คำนวณค่างานก่อสร้างอาคารฌาปนสถานแบบเตาเดี่ยว เมรุเผาศพหนึ่งหลัง เป็นเงินจำนวน หกแสนแปดหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้าบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ และกำหนดค่างานครุภัณฑ์จัดซื้อประเภทเตาเผาศพลดมลพิษเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท รวมราคากลางโครงการตามแบบสรุปราคากลางงานก่อสร้างเป็นเงินจำนวน สองล้านสี่แสน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง บาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ ตรงนี้ก็เป็นโครงการที่สองนะครับซึ่งโครงการที่สองเนี่ยวงเงิน ไม่เกินงบประมาณที่ตั้งเอาไว้นะครับ โครงการที่สาม โครงการก่อสร้างสาธารณประโยชน์ที่ใช้ร่วมกัน ก็คือเมรุเผาศพเช่นเดียวกันนะครับบ้านแม่กงหมู่สาม งบประมาณ สองล้านห้าแสน บาท โดยคณะกรรมการกลางกำหนดราคา ค่างานก่อสร้างอาคารเนี่ย เป็นอาคารฌาปนสถานแบบเตาเดี่ยวหรือเมรุเผาศพหนึ่งหลังเป็นเงินจำนวน หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด สตางค์ และค่าครุภัณฑ์จัดซื้อประเภทเตาเผาเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาทรวมราคากลางของโครงการตามแบบเนี่ยจำนวน สองล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ โครงการที่สี่เป็นโครงการก่อสร้างสาธารณประโยชน์ใช้ร่วมกันหรือเมรุเผาศพ อีกแห่งหนึ่งนะครับที่บ้านทุ่งม่านพัฒนาหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านเป้า งบประมาณ สองล้านห้านะครับ โดยคณะกรรมการกำหนดราคากลางได้คำนวณราคาเนี่ย ฌาปนสถานแบบเตาเดี่ยวเป็นเงินจำนวน หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทห้าสิบเจ็ด สตางค์และกำหนดค่างานครุภัณฑ์จัดซื้อประเภทเตาเผา เตาเผาศพลดมลพิษ เป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท รวมราคากลางของโครงการ ตามแบบสรุปราคากลางงานก่อสร้างแบบปลหกเนี่ยเป็นเงินจำนวน สองล้าน สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ซึ่งอบจ.ลำปางเนี่ยเขาได้ตรวจเอกสารทั้งสี่โครงการดังกล่าวปรากฏว่า ปรากฏว่าราคาครุภัณฑ์ในการจัดซื้อเตาเผาศพลดมลพิษเนี่ย มีราคาสุทธิต่อหน่วยเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับทั้งสี่โครงการเลยในการ ราคาครุภัณฑ์จัดซื้อเตาเผาศพลดมลพิษนะครับ ก็ทำให้มูลค่าครุภัณฑ์เนี่ยสูงกว่างานจ้างก่อสร้างอาคารฌาปนสถาน ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างของอบจ.ลำปางเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและถูกต้อง ตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องจึงขอหารือว่า หนึ่ง นะครับประเด็นหารือก็คือหนึ่งเนี่ยโครงการก่อสร้างอาคารฌาปนสถานแบบเตาเดี่ยวเมรุเผาศพเนี่ย ควรถูกกำหนดให้เป็นโครงการประเภทใด ระหว่างงานซื้อพร้อมติดตั้งหรืองานก่อสร้างนะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ว่าจะกำหนดอยู่ในประเภทงานใดนะครับก็คืองานจัดซื้อพร้อมติดตั้งหรืองานก่อสร้างนะครับ สอง หากผลการวินิจฉัยของคณะกรรมการ วินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง ได้กำหนดให้โครงการก่อสร้างอาคารฌาปนสถานแบบเตาเดี่ยวเมรุเผาศพเนี่ย จัดอยู่ในประเภทงานซื้อพร้อมติดตั้ง นะครับถ้าสมมุติว่า จัดอยู่ในประเภทงานซื้อพร้อมติดตั้งเนี่ยอบจ.ลำปางจะต้องขออนุมัติยกเว้นการปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและระเบียบกระทรวงการคลังว่าโดยการจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่ โดยระบุเหตุว่าเหตุผลว่าโครงการดังกล่าวมีลักษณะที่ไม่สามารถแบ่งแยกออกจากกันได้เนื่องจากมีแบบแปลนงานก่อสร้างที่เป็น มาตรฐานมีรูปแบบการดำเนินการที่เป็นลำดับขั้นตอน และต้องดำเนินการในลักษณะต่อเนื่องกันไปพร้อมทั้งขั้นตอนในการจัดหาครุภัณฑ์ นะครับตรงนี้เป็นเป็นประเด็นที่สองนะครับว่า จะต้องขออนุมัติยกเว้นระเบียบหรือไม่นะครับเพราะว่าโครงการดังกล่าวมีลักษณะที่ ไม่สามารถแบ่งแยกออกจากกันได้เนื่องจากมีแบบแปลนงานก่อสร้างที่เป็นมาตรฐานมีรูปแบบการดำเนินการเป็นลำดับขั้นตอน และต้องดำเนินการในลักษณะต่อเนื่องไปพร้อมกันนะครับ ประเด็นข้อหารือที่สาม หากผลการวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยเนี่ยยังคงกำหนดให้โครงการก่อสร้างอาคารฌาปนสถานเตาเดี่ยวเมรุเผาศพ จัดอยู่ในประเภทงานจัดซื้อพร้อมติดตั้ง นะครับถ้าเป็นถ้าจัดอยู่ในประเภทงานซื้อพร้อมติดตั้งและอบจ.ลำปางไม่ได้รับ อนุมัติยกเว้นการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติและระเบียบ แต่เนื่องจากโครงการดังกล่าวดำเนินการแต่งตั้งผู้ควบคุมงานก่อสร้าง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมงานก่อสร้างอาคารฌาปนสถาน อบจ.ลำปางสามารถทำการเบิกจ่ายค่าตอบแทน ให้กับผู้ควบคุมงานทางด้านอาคาร ตามหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายค่าตอบแทนบุคคลหรือคณะกรรมการ ตามหนังสือกระทรวงการคลังที่วแปดสิบห้า ลงวันที่หกกันยายนหกสิบเอ็ดได้หรือไม่ นะครับนี่คือประเด็นข้อหารือในสามประเด็นนะครับ ทีนี้เรามาดูความเห็นของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ก็วินิจฉัยดังนี้นะครับหนึ่งกรณีข้อหารือที่หนึ่งและสอง นะครับหนึ่งและสองคืออะไรก็คือหนึ่งเนี่ย โครงการก่อสร้างควรถูกกำหนดให้เป็นโครงการประเภทใด ระหว่างการจัดซื้อพร้อมติดตั้งหรืองานก่อสร้างนะครับและสองก็คือ อาจจะต้องขออนุมัติยกเว้น พรบจัดซื้อจัดจ้างและระเบียบในการจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่นะครับ ซึ่ง คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเห็นว่าตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราสี่บัญญัติคำนิยามว่างานก่อสร้างหมายความว่างานก่อสร้างอาคาร งานก่อสร้างสาธารณูปโภค หรือสิ่งปลูกสร้างอื่นใด และการซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงหรือถอนหรือการกระทำอื่นที่มีลักษณะทำนองเดียวกันต่ออาคารสาสาธารณูปโภคหรือสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว รวมทั้งงานบริการที่ รวมอยู่ในงานก่อสร้างนั้นด้วย แต่มูลค่าของงานบริการจะต้องไม่สูงกว่ามูลค่าของงานก่อสร้างนั้น การจัดซื้อจัดจ้างก็หมายถึงการดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุโดยการซื้อ จ้าง เช่า แลกเปลี่ยน หรือโดยนิติกรรมอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง พัสดุก็หมายถึงสินค้างานบริการงานก่อสร้าง งานจ้างที่ปรึกษาและงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง รวมทั้งการดำเนินการอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง สินค้าก็หมายถึงวัสดุครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งปลูกสร้างและทรัพย์สินอื่นใด รวมทั้งงานบริการที่รวมอยู่ในสินค้านั้นด้วย แต่มูลค่าของงานบริการต้องไม่สูงกว่ามูลค่าของสินค้านั้น โดยหลักการแล้วเนี่ยต้องแยกการจัดซื้อจัดจ้างออกจากกัน แต่หากมีความจำเป็นต้องจัดซื้อจัดจ้างรวมกัน ก็จะต้องพิจารณาว่า มูลค่าของงานก่อสร้างหรือสินค้าอย่างใดมีมูลค่ามากกว่ากัน เนื่องจากการได้มาซึ่งพัสดุสำหรับงานก่อสร้างและสินค้าย่อมต่างกัน กล่าวก็คืองานก่อสร้างได้มาโดยการจ้าง แต่สินค้าได้มาโดยการซื้อ เว้นแต่เป็นกรณีส่วนควบของทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง ที่บัญญัติว่า ส่วนควบของทรัพย์นั้นหมายความว่าส่วนซึ่งโดยสภาพแห่งทรัพย์ หรือโดยจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นเป็นสาระสำคัญในความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้น และไม่อาจที่จะแยกจากกันได้ นอกจากจะทำลาย ทำให้บุบสลาย หรือทำให้ทรัพย์นั้นเปลี่ยนแปลงรูปทรงหรือสภาพไป กล่าวก็คือส่วนควบของทรัพย์มีลักษณะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์ตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปรวมกัน โดยทรัพย์ที่นำมารวมกันนั้นจะมีลักษณะเหมือนกันหรือไม่ก็ได้ แต่ต้องมีสภาพแยกกันก่อนที่จะนำมารวมกัน และเมื่อนำทรัพย์ตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปมารวมกันแล้ว ทรัพย์ที่เป็นส่วนควบนั้นจะต้องเป็นสาระสำคัญในความเป็นอยู่ของทรัพย์ ซึ่งก็มีอยู่สองกรณีได้แก่ หนึ่ง สาระสำคัญโดยสภาพของทรัพย์ หรือ สอง สาระสำคัญโดยจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น และเมื่อรวมเป็นส่วนควบแล้วจะแยกออกจากกันไม่ได้ นอกจากจะทำลาย ทำให้บุบสลาย หรือทำให้ทรัพย์นั้นเปลี่ยนแปลงรูปทรงหรือสภาพไปนะครับดังนั้น นะครับดังนั้นเนี่ย หากในการก่อสร้างอาคารฌาปนสถานเนี่ยจำเป็นจะต้องดำเนินการไปพร้อมกับการติดตั้งเตาเผาศพ โดยไม่อาจที่จะ แยกจากกันได้ ซึ่งหากเตาเผาศพและอาคารแยกจากกันแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถใช้งานได้ รวมทั้งมิใช่เตาเผาศพที่อยู่ในบัญชีนวัตกรรม หรือเตาเผาศพสำเร็จรูปตามในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคหนึ่งแล้วงานดังกล่าวย่อมถือว่าเป็นงานก่อสร้างนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นงานก่อสร้างนะครับตามความเห็นของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ วรรคต่อมาเนี่ยเนื่องจากการติดตั้งอุปกรณ์เตาเผาที่มีราคาสูงจึงมีลักษณะพิเศษ แตกต่างไปจากแบบสัญญาที่คณะกรรมการนโยบายจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐกำหนด ดังนั้นเนี่ยในการจะทำสัญญา อาจจำเป็นจะต้องมีข้อความหรือรายการที่แตกต่างไปจากแบบที่คณะกรรมการนโยบายกำหนด จึงขอให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเนี่ยส่งสัญญาที่ต้องมีรายการแตกต่างดังกล่าวไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาให้เป็นไปตามในมาตรา เก้าสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติด้วยนะครับ ข้อสอง กรณีข้อหารือตามข้อสาม ตามพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวรรคหนึ่งบัญญัติว่างานจ้างก่อสร้างที่มีขั้นตอนดำเนินการเป็นระยะระยะ นะครับ อันจำเป็นจะต้องมีการควบคุมงานอย่างใกล้ชิดหรือมีเงื่อนไขการจ่ายเงินเป็นงวดตามความก้าวหน้าของงาน ให้มีผู้ควบคุมงานซึ่งแต่งตั้งโดยผู้มีอำนาจเพื่อรับผิดชอบในการควบคุมงานก่อสร้างนั้น และวรรคสามบัญญัติว่าค่าตอบแทนผู้ควบคุมงานตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังกำหนด ดังนั้นเนี่ยหากการก่อสร้างอาคารฌาปนสถานเป็นงานก่อสร้างแล้ว นะครับซึ่งเขาก็วินิจฉัยว่าเป็นงานก่อสร้างนะครับ กรณีที่อบจ.ลำปางแต่งตั้งผู้ควบคุมงานเนี่ยกรณีนี้จึงมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนนะครับตามในพระราชบัญญัติมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวรรคสาม แห่ง แต่หากอบจ.ลำปางเนี่ยพิจารณาแล้วเห็นว่า งานดังกล่าวไม่ใช่งานจ้างก่อสร้างกรณีผู้ควบคุมงานที่ไม่ใช่งานจ้างก่อสร้าง จึงไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนนะครับแต่ถ้าเป็นงานก่อสร้างก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าตอบแทนนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือประเด็นข้อหารือการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างอาคารฌาปนสถาน หรือเมรุเผาศพนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนั่นเอง